สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่องของ Big Boss หนุ่มอีสานเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะมาทำสี ฝาคลัตช์ของเจ้าเทน่านะครับผม นะครับผมก่อนอื่นก็ผมขออนุญาตล้างนะครับผม ก่อนนะครับผม นะครับผมก็จะล้างด้วยน้ำผงซักฟอกนะครับผม อันนะครับผมก็จะขัดได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ blower นะครับผมเป่าชิ้นงานให้มันแห้งนะครับผม อันนะครับผมหลังจากที่ใช้ blower เป่านะครับผมให้แห้งก็จะตากแดดไว้สักพักนะครับผมเพื่อให้ชิ้นงานมันร้อนนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาพ่นสีกันนะครับผม อันนะครับผมหลังจากที่รอมาได้สักพักนะครับผม ชิ้นงานเราก็จะ เริ่มอุ่นกันพอดีแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ มา พ่นนะครับผมจะรองพื้นด้วยสีดำด้านนะครับผม ตัวนี้ก็คือผมจะพ่นให้มันเป็นไฟนะครับผมให้ชิ้นงานมันร้อนเพิ่มเติมนะครับ อันนะครับผมหลังจากชิ้นงานมันร้อนนะครับผมก็ให้ค่อยๆพ่นด้วยสีดำด้านนะครับผมพ่นบางๆนะครับผม อันนั้นครับผมก็จะ รอไว้สักพักนะครับผมให้มันแห้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมก็ว่าสีดำ ดำเงาสวยนะครับผมไอ้ดำด้านสวยนะครับผม นี่นะครับผม ดูสิครับผมเดี๋ยว ทำสวยนะครับผมอาจจะเก็บงานผมอาจจะเอาเป็นฝาดำด้านเลยนะครับผมนะครับผม เดี๋ยวรอมันแห้งนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาพ่น อีกหนึ่งครั้งนะครับผม อันนั้นครับผมก็ได้ทำการปล่อยสีไว้สักพักนะครับผม สีก็น่าจะเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวผมจะพ่น ฉีดทับอีกทีนะครับผม เดี๋ยวจะลองพ่นด้วยไฟดูนะ ดูว่ามันจะเป็นสียิงทรายไหมนะครับผมก็เคยเห็นเขาทำนะแต่ผมไม่รู้มันจะเป็นหรือไม่ นะครับผมเดี๋ยวลองทำกันนะครับผม ก็ผมว่าสีดำด้านนะมันสวยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาจัดเป็น ดำด้านกันเลยนะครับผม เดี๋ยว กล้องมันย้อนแสงไหมเนี่ย เดี๋ยวตั้งมุมที่ไม่ย้อนนะครับผม อันนี้ครับผม อันนี้ครับผมคือว่ามันไม่เป็นหรอกเดี๋ยวพ่นธรรมดาเนี่ยแหละ พ่นทุกซอกทุกมุมนะครับผม อันนะครับผมก็หลังจากพ่นเสร็จนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรอให้สีแห้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าเล่มมาดูนะครับผมว่ามันแดดเกินไปนะครับผม ตอนนี้ผมก็พ่นในช่วงบ่ายเนาะเดี๋ยวรอสีแห้งนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันนะครับผม อันนี้ครับผมก็หลังจากเสร็จนะครับผมให้ดู นี่ครับผม ชิ้นงาน นะครับผมกล้องไม่โฟกัส ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม สีดำด้านนะครับผม สวยเลยนะครับผมเดี๋ยวเอาสีดำด้านนะครับผม อันนั้นครับผมก็ มาทำให้ดูคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวก็ผมก็จะทำ ฝาคลัตช์นะครับผมนะฝาคลัตช์ กับเสื้อนะครับผมเดี๋ยวก็จะทำเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ผมก็ มาทำสีฝาแข็งแล้วนะครับผม ก็คิดว่าคลิปหน้านะน่าจะได้ประกอบนะครับผมก็ เดี๋ยวทำพวกนั้นเสร็จนะครับผมแต่ว่าฝาคลัตช์นะครับผมจะทำยากหน่อยเพราะว่ามัน สีมันถลอกเยอะนะครับผมไม่เหมือนฝั่งนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ ฝากกดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อ ไม่ พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วก็ คอมเมนต์นะครับผม ทุกคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจนะครับผมให้ผมทำรถได้เหมือนกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ